พลึบ ฮะ ท่านแม่ทัพเหตุใดจึงทำเช่นนี้ <laughs> ท่านอย่าได้ลืมไปว่าการยักยอกบรรณาการมีโทษสถานหนักประหาร3ชั่วโคตร ข้ายังจำได้ ว่าตอนนั้นมงกุฎมังกร5สีที่รัฐเม่าส่งเป็นเครื่องบรรณาการแก่องค์จักรพรรดิ ถูกท่านยักยอกไปเป็นทรัพย์สินส่วนตัวได้อย่างไร <laughs> ฝ่าบาททรงใจเย็นก่อนพะยะค่ะ ในเมื่อพวกเราได้กุญแจสำคัญมาแล้ว
ย่อมไม่จำเป็นต้องเสแสร้งอีกต่อไป <laughs> เล่นละครมาตั้งนานมันเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ว่าไงนะ
เพราะฝ่าบาททรงเชื่อมั่นว่าสินบนที่เย้ายวนใจนั้นสามารถซื้อใจคนได้ พวกเราจึงทำได้เพียงเล่นตามน้ำไปก็เท่านั้นเองทำให้ตัวเองมีความผิดฐานยักยอกบรรณาการ มงกุฎมังกรห้าสีชิ้นนี้เป็นรางวัลที่องค์จักรพรรดิทรงมอบให้แก่หม่อมฉันด้วยพระองค์เองหลังปราบกองทัพของฝ่ายศัตรูได้พวกเราเพียงแต่แก้ไขมันบันทึกคลังบรรณาการนิดหน่อยก็เท่านั้นเอง คลังบรรณาการ สถาบันที่จัดการและจัดเก็บเครื่องบรรณาการของรัฐต่างๆในราชวงศ์ แม้ว่านี่จะไม่ใช่แนวทางที่หม่อมฉันมักปฏิบัติ ปัญหาต้องแก้ด้วยกำปั้น แต่หากไม่ใช่เพราะการตรวจสอบถูกกีดกันในทุกทางพวกเราก็คงไม่ใช้วิธีนี้เพื่อคลายความแคลงใจของฝ่าบาทหรอกเพคะ แต่ว่านะจี้ผิง ข้าขอแนะนำให้ตัดใจซะดีกว่าเพราะข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำร้ายราชารัฐเมาได้หรอก ตกลงว่าพวกเขาเป็นคนดีหรือไม่ดีกันแน่นะ ท่านแม่ทัพทั้งสองหมายความว่าอย่างไรกัน
<laughs> เรื่องนี้หากให้เล่าก็คงยาว ระหว่างตรวจตราเขื่อนศักดิ์สิทธิ์พวกเราพบสารลับฉบับหนึ่งเข้าโดยบังเอิญ จากข้อความที่บันทึกไว้ในนี้2 ปีก่อนราชารัฐเม่าได้มีคำสั่งให้ชนชั้นสูงผู้หนึ่งรวบรวมช่างฝีมือจากทั่วรัฐมาออกแบบและก่อสร้างเขื่อนศักดิ์สิทธิ์แห่งมังกรอิงหลง ทว่าไม่มีผู้ใดล่วงรู้เลยว่าเขื่อนศักดิ์สิทธิ์เดิมทีควรมีไว้เพื่อป้องกันอุทกภัย และบูชาเทพเจ้ามังกร กลับมีความลับอันใหญ่หลวงซ่อนอยู่ภายใน เมื่อชนชั้นสูงผู้นั้นรู้เข้าก็ได้โน้มน้าวให้ราชารัฐเม่าเปลี่ยนพระทัย หากแต่ก็ไม่เป็นผล กลับกันครอบครัวของเขาทั้งเด็กและคนชราต่างถูกจับไว้เป็นตัวประกัน ด้านในเขื่อนศักดิ์สิทธิ์นั้น สร้างเขาวงกตขึ้นมา เพื่อปิดบังความจริงของเขื่อนศักดิ์สิทธิ์นี้เอาไว้ และชนชั้นสูงและช่างฝีมือที่ล่วงรู้ความลับนี้ ต่างกลายเป็นตัวอันตรายของการก่อสร้างเขื่อนศักดิ์สิทธิ์ ในตอนที่การก่อสร้างเขื่อนศักดิ์สิทธิ์กำลังจะเสร็จสิ้น ราชารัฐเมาได้มีคำสั่งให้ประหารพวกเขาอย่างลับๆ ชนชั้นสูงได้คาดการณ์ถึงเหตุการณ์นี้ไว้แล้ว จึงนำพาช่างฝีมือต่อสู้สุดกำลัง และหนีออกไปทางประตูเป็นที่แอบสร้างไว้ในทางลับ <laughs> ดี ดี มิน่าล่ะ เราสั่งให้ออกตามหาพวกเขาทั่วรัฐเมากลับไม่พบร่องรอยแต่อย่างใด ที่แท้ตกอยู่ในกำมือของท่านแม่ทัพนานแล้วเหรอนี่ <laughs>
หาไม่ได้เพคะ <laughs> เมื่อหลายวันก่อน ในตอนที่พวกเรากำลังสำรวจทางลับกันอยู่ ได้พบประตูเป็นที่เป็นเส้นลึกลับโดยบังเอิญทว่าด้านในกลับเหลือเพียงซากศพที่แห้งกรังอยู่เพียงไม่กี่ศพ บนโครงกระดูกแต่ละร่างมีรอยดาบอยู่หลายแห่ง คงเป็นแผลที่ได้รับระหว่างหลบหนี แม้จะหนีเข้ามายังประตูได้ แต่ก็หมดแรงสิ้นใจอยู่ในนั้น แต่พวกเราก็เก็บรักษาเรื่องราวทั้งหมดเอาไว้ รวมถึงแผนผังของเขื่อนศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นกระดาษผ้าไหมไว้อย่างได้สมบูรณ์เหมือนเดิม
กระดาษผ้าไหมใช้เขียนและวาด และนี่จึงเป็นเหตุให้ความลับของเขื่อนศักดิ์สิทธิ์ถูกพวกเราล่วงรู้เข้า
ช้าก่อน ในเมื่อศพแห้งเลยแต่โครงกระดูกไปแล้ว เหตุใดแผนที่จึงยังมีสภาพดีอยู่ได้หรือว่า นี่มันสารเหอหมิง ที่ท่านอาจารย์จิงฮวาเขียนขึ้นนี่เอง ท่านแม่ทัพขอข้าดูหน่อยได้ไหม
เชิญพะยะค่ะ
นี่คือลายมือและตราประทับของท่านอาจารย์นี่นะ อย่าบอกนะว่า ท่านอาจารย์ของพี่องค์หญิง ถูกปลดจากตำแหน่งและเนรเทศกลับบ้านเกิดไปแล้วไม่ใช่หรอกเหรอเหตุใดจดหมายของเขาจึงมาอยู่ในทางลับได้ล่ะ ท่านอาจารย์มีความสามารถและมีความรอบรู้ด้าน ทางด้านการคำนวณและความรู้ทั่วไป เดิมทีข้าเข้าใจว่าเมื่อ2 ปีก่อน หลังจากถูกปลดจากตำแหน่งด้วยคำให้ร้าย ท่านอาจารย์ได้ละทิ้งทางโลกไปหลบซ่อนและใช้ชีวิตอยู่ในป่าแล้ว ถึงได้ขาดการติดต่อไป แต่นึกไม่ถึงเลยว่า จะถูกเสด็จพ่อเกณฑ์ไปใช้แรงงานที่เขื่อนศักดิ์สิทธิ์อย่างลับๆ และท้ายที่สุดแล้วก็ยังต้องมาตายอย่างอนาถอยู่ในนั้นอีก เสด็จพ่อ <laughs> เสด็จพ่อทรงสร้างเขื่อนศักดิ์สิทธิ์นี้ขึ้นมา เพื่อจุดประสงค์อันใดกันแน่เพคะ
ความจริงแล้ว เขื่อนศักดิ์สิทธิ์แห่งมังกรอิงหลงอันตรายไม่น้อยไปกว่าค่ายกลอัศนีเลย เขื่อนนี้ตั้งอยู่บนเส้นทางน้ำไหลของแม่น้ำหยานเจียง ดูดซับพลังของชีพจรมังกรขึ้นมาผ่านตัวเขื่อน และรวบรวมพลังทั้งหมดขึ้นสู่ท้องฟ้าเกิดเป็นมหาอัศนีบาต และวันพรุ่งนี้สิ่งที่เรียกกันว่าวันอวยพร แท้จริงแล้วก็คือเวลาที่ชีพจรมังกรมีพลังมหาศาลมากที่สุด ทันทีที่สายฟ้าฟาดลงสู่พื้นดิน เมืองหลวงของจักรวรรดิจะกลายเป็นเถ้าถ่านในทันที กระหม่อมพูดถูกหรือไม่พะยะค่ะฝ่าบาท
อะไรกัน เช่นนั้นจะไม่เกิดความโกลาหลไปทั่วใต้หล้าเลยเหรอ เป็นไปไม่ได้ เป็นอย่างที่ข้าเคยคิดเอาไว้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นแมวขนทองที่คลุ้มคลั่ง หรือลูกเห็บต้นฤดูใบไม้ผลิ ปรากฏการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ทั้งหมด ล้วนเพียงพอที่จะพิสูจน์ได้แล้วว่าชีพจรมังกรเกิดความผิดปกติไป ใจเย็นๆ แม้เรื่องเขื่อนศักดิ์สิทธิ์จะน่าตกใจก็จริง แต่กุญแจที่สำคัญที่สุดอยู่ในมือของพวกเราแล้ว เขื่อนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ไม่มีทางเดินกลไกได้หรอกนะ ดาบเล่มนั้นคือกุญแจเหรอ <laughs> ถูกต้องแล้ว ที่พวกเราเล่นละครมาจนถึงตอนนี้ก็เพื่อตามหามัน เนื่องจากกุญแจที่ปรากฏในแผนที่เป็นเพียงรูปภาพรูปหนึ่ง พวกเราพยายามตามหามาโดยตลอดแต่ก็ไม่เจอ เลยทำได้เพียงคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของราชารัฐเมา พวกเราคาดเดากันว่าวันนี้ราชารัฐเมาจะต้องไปที่เขื่อนศักดิ์สิทธิ์เป็นแน่ และกุญแจย่อมต้องปรากฏออกมาเช่นเดียวกัน ซึ่งลวดลายบนด้ามจับของดาบเล่มนี้เหมือนกับภาพวาดในแผนที่ไม่มีผิดเพี้ยน มันต้องเป็นกุญแจไม่ผิดแน่ ดังนั้นทุกอย่างจบสิ้นลงแล้ว ฝ่าบาทโปรดเสด็จกลับเมืองหลวงไปกับพวกเรา และฟังคำตัดสินจากองค์จักรพรรดิเถิดเพคะ
<laughs> พวกเจ้าช่างยอดเยี่ยมกันจริงๆนะ <laughs>
แย่แล้ว
ราชารัฐเมาคิดจะหนี จุ่ม เป็นไปไม่ได้ กุ้ยเทียนเจ้า ตราบใดที่ข้ายังมีลมหายใจ พวกเจ้าอย่าได้หวังว่าจะทำร้ายฝ่าบาทได้
เจ็บหนักถึงเพียงนี้ยังไม่คิดจะยอมแพ้อีกเหรอ กุ้ยเทียนเจ้า
ดื้อดึงซะจริงนะ ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นวาสนาของรัฐเมาจริงๆที่มีแม่ทัพกุ้ยอยู่ด้วย หยิบออกมา นี่คือยาวิเศษที่ข้าเก็บรักษาเอาไว้ท่านแม่ทัพรีบกินเข้าไปเร็วเข้า ขอบพระทัยสำหรับยาพะยะค่ะฝ่าบาท ยานี้ไม่เพียงที่จะสมานแผลได้อย่างรวดเร็วเท่านั้น แต่ยังสามารถปลุกพิษกระดูกขอบตาได้ด้วย ทำให้พลังการต่อสู้ของกระหม่อมเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวในชั่วพริบตา พิษกระดูกขอบตา
กุ้ยเทียนเจาก็ถูกพิษชนิดนี้ด้วยเหมือนกันล่ะ หรือว่าพิษในร่างกายเชียนอี้ก็เป็นฝีมือของราชารัดเมาด้วยเช่นกัน
เจ้ารู้ทุกอย่างแล้วเหรอ พะยะค่ะ กระหม่อมรู้สึกได้นานแล้ว ว่าฝ่าบาทใช้วิธีนี้ในการควบคุมกระหม่อม นับแต่วันที่กระหม่อมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพ ฝ่าบาทได้ทรงใส่พิษนี้ไว้ในเหล้าที่กระหม่อมรับประทาน ตระกูลกุ้ยล้วนมีแต่ผู้จงรักภักดี พวกเราคอยรับใช้ปกป้องราชาแห่งรัฐเมาจากรุ่นสู่รุ่น แค่ยาพิษเพียงเม็ดเดียว มีหรือจะทำให้จิตใจของกระหม่อมหวั่นไหวได้ ท่านแม่ทัพ ข้าขอรับความจงรักภักดีและสละชีพครั้งนี้ของท่าน ไปเถอะ จงไปฆ่าพวกมันให้ตาย ยา
แรงกดดันรุนแรงมาก พิษนี้ฤทธิ์ประหลาด ถึงเพียงนี้เชียวแหละ
พิษชนิดนี้กลั่นมาจากโครงกระดูกของยาจือ แม้จะทำให้พลังการต่อสู้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวในชั่วพริบตา ทว่าต้องแลกกับการสูญเสียสารจริงไป สารจริงคือพลังชีวิตของสิ่งมีชีวิต โดยที่คนทั่วไปจะสูญเสียพลังนี้ไปเองตามกระบวนการเผาผลาญของร่างกาย ขณะที่มังกรและคู่พันธะสามารถเลือกได้ว่าจะแลกเปลี่ยนพลังเหล่านี้ซึ่งกันและกันหรือไม่ แต่ต้องแลกด้วยอายุขัยที่สั้นลง หรืออาจร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ จุ้ง กุ้ยเทียนเจาสูญเสียสติไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว เขาคิดเพียงแต่จะฆ่าเท่านั้น ดูเหมือนตอนที่พิษของเรากำเริบก็คงเป็นแบบนี้สินะ
บ้าที่สุด สู้กันดุเดือดแบบนี้เราเข้าไปแทรกไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ท่านแม่ทัพ
จุ้ง
อ๋อ กุ้ยเทียนเจ้าจะบ้าไปแล้วแหละเขาไม่สนใจชีวิตของตัวเองด้วยซ้ำ น่าเสียดายที่เขาต้องมาตายเพราะความภักดีต่อกษัตริย์ที่ไร้ยางอายเช่นนี้
<laughs> ข้าเคยพูดไปแล้ว สิ่งของต้องถูกใช้อย่างประโยชน์ของมันให้เต็มที่ มนุษย์เราเองก็เช่นกัน แม่ทัพกุ้ยคือผู้อุทิศตนเพื่อการสถาปนาจักรวรรดิใหม่ ชื่อของเขาจะถูกจารึกในหน้าประวัติศาสตร์อย่างแน่นอน ได้เวลาเริ่ม สงครามแล้ว แกรกจุก ตกหลุมพรางซะแล้วกุญแจของจริงคือตราหยกบนฝักดาบ ตราหยกเป็นหนึ่งในเครื่องประดับดาบสมัยโบราณมันถูกผูกไว้กับเข็มขัดเพื่อยึดดาบไว้ที่เอว
ข้าถึงได้บอกยังไงว่าวิธีนี้ไม่ได้ผล
พวกเราจะรับมือกับกุ้ยเทียนเจ้าเอง พวกท่านรีบไปหยุดราชารัฐเมาเถอะหากไปหยุดเขาไม่ทันใจกลางไขเวทของเขื่อนศักดิ์สิทธิ์จะต้องถูกทำลายแน่ อย่างนั้นก็ได้ เดี๋ยวเข้า จึกจึกจึก ทางลับในเขื่อนศักดิ์สิทธิ์แห่งมังกรอิงหลง ทางนี้พวกเราผ่านมาแล้วหรือเปล่า
นี่คือสัญลักษณ์ที่ข้าทำเอาไว้เมื่อครู่นี้เอง หลงทางแล้วจริงๆ
หนำซ้ำยังไม่พบร่องรอยของราชารัฐเมาเลยด้วยซ้ำ
นี่หรือเขาวงกตที่ท่านอาจารย์เคยสร้างเอาไว้ช่างซับซ้อนเหลือเกิน
ท่านจิงฮวาช่างปราดเปรื่องยิ่งนัก พวกเราลองใช้วิธีการถอดรหัสอย่างเขาวงกตทั่วไปดูแล้วแต่กลับยังวนเวียนอยู่กับที่เดิม หมายความว่าเส้นทางในเขาวงกตแห่งนี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ถ้ารู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวของธาตุทั้งห้าและค่ายกลแปดทิศ แต่ยังไม่สามารถถอดรหัสได้ในระยะเวลาสั้นๆ
แต่ถ้ายังมัวเสียเวลาอยู่แบบนี้เขื่อนศักดิ์สิทธิ์ก็คง เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ในไอ้น้ำมีพลังมังกรของไปเจิ้นอยู่ คงจะติดตัวราชารัฐเมาในตอนที่เขาหยิบชิงดาบไป แต่ในถ้ำแห่งนี้มีไอ้น้ำหนาแน่นมากทำให้ยากที่จะรับรู้ได้ คงทำได้แค่ประเมินทิศทางคร่าวๆเท่านั้น น่าจะเป็นทางนั้น
รับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเพียงนี้แล้วเหรอไม่เร็วนี่นะ
แม่นางหลงนำทางเถอะพวกเราจะรีบตามไป ได้ ทางนี้ ไอ้น้ำสิ้นสุดลงตรงนี้น่าจะมีกลไกบางอย่างซ่อนอยู่
พวกเราลองหาดูเถอะ
สัมผัส
จุ่ม
อะ เกิดอะไรขึ้นแผ่นดินไหว อะลื่น ประตูหินเปิดออกแล้ว รีบเข้าไปเร็วเข้า ราชารัฐเมานี่นะ
ฮะ พวกเจ้า มาช้าเกินไปแล้ว <laughs> พวกเจ้าสามารถถอดรหัสเขาวงกตและหาที่นี่พบได้ฉลาดใช้ได้นี่นะ
หยุดแค่นี้เถอะฝ่าบาททรงอย่าได้คิดหนีอีกเลย เสด็จพ่อหยุดเถิดนะเพคะ
พูดอะไรโง่ๆค่ายกลได้ทำงานไปแล้วต่อให้ดึงฝักดาบออกไปก็หยุดไม่ได้แล้ว <laughs> สุดท้ายพวกเจ้าก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อยู่ดี รู้สึกได้หรือยังว่าแรงสั่นสะเทือนจากพื้นดินน่ะ นี่คือพลังมังกรที่กำลังรวมตัวกันยังไงล่ะ เปลวไฟแห่งสงครามกำลังลุกโชน ความโกลาหลกำลังร้องคำราม เปรี้ยง วันอวยพรก็คือวันตายของมังกรอิงหลง วันล่มสลายของจักรวรรดิ สุดท้าย ข้าก็จะกลายเป็นผู้ครอบครองใต้ล่า <laughs> คนโง่มักพูดแต่เรื่องเพ้อฝัน <laughs> ยามนี้พลังมังกรยังไม่ปกคลุมทั่วผืนฟ้า ขอเพียงทำลายใจกลางข่ายเวทได้พวกเราก็ยังมีโอกาสพลิกสถานการณ์นี้ หลงเหมียน ไปเจิน น่าจะทิ้งร่องรอยเอาไว้ รีบหาเวทให้เจอ
ได้
หากค่ายกลถูกทำลายเขื่อนศักดิ์สิทธิ์ก็จะพังทลายลงไปด้วยถึงตอนนั้นทุกคนที่อยู่ที่นี่จะต้องตายกันหมด หลานข้า ในเมื่อเจ้ามีความตั้งใจอันแน่วแน่ที่จะพิชิตใต้ล่าเหตุใดจึงมาขัดขวางข้าเช่นนี้ด้วยล่ะ หากเราโค่นล้มจักรวรรดิและองค์จักรพรรดิได้เมื่อใดเจ้าเองก็จะได้ครอบครองอำนาจของราชวงศ์แต่เพียงผู้เดียว รัฐเมาอุดมไปด้วยทรัพยากรเพียงใดทั่วใต้ล่าต่างรู้กันดี ข้าไม่ได้มีเพียงเขื่อนศักดิ์สิทธิ์เป็นของล้ำค่าเพียงชิ้นเดียวหากโค่นจักรวรรดิลงได้เมื่อไรข้าจะกวาดล้างบรรดารัฐต่างๆได้อย่างง่ายดายขอเพียงเจ้ายินดีที่จะร่วมมือกับข้าหลังจบเรื่องนี้ ข้าจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็น เจ้าโลกร่วมกันกับข้า เจ้าโลก จักรพรรดิผู้นำโลกทั้งใบ เจ้าโลกเหรอ <laughs>
เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้แข็งแกร่งจริงๆ ถ้าใกล้จะต้านทานไว้ไม่ไหวแล้ว ถ้าไม่ตายนั้นเตรียมพร้อมหรือยัง
มาแล้ว อสรพิษทองทำลายล้างจุ่มจุ่ม